องคมนตรีลงพื้นที่ติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จังหวัดแพร่ค่ะ นายพลากร สุวรรณรัตน์องคมนตรีในฐานะประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่ภาคเหนือพร้อมคณะเดินทางลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริณอ่างเก็บน้ำแม่สอง บ้านพ่อสมาน ตำบลเตาปูน อำเภอสอง จังหวัดแพร่ นายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมให้ข้อมูล องคมนตรีได้ให้ข้อเสนอแนะในการพัฒนางานให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนในพื้นที่ และได้มอบเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทาน 2 ชุด ให้แก่ราษฎร มอบพันธุ์ปลา พร้อมทั้งลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงาน ซึ่งอ่างเก็บน้ำแห่งนี้สามารถสนับสนุนพื้นที่ชลประทานได้ถึง 31,604 ไร่ รองรับการเพาะปลูกทั้งในฤดูฝน ฤดูแล้ง รวมถึงการอุปโภคบริโภค การเกษตรและเศรษฐกิจในพื้นที่ค่ะ
จากนั้นองคมนตรีและคณะได้เดินทางต่อไปยังโครงการอ่างเก็บน้ำแม่แคม อันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านแม่แคม ตำบลสวนเขื่อน อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ ตรวจเยี่ยมพื้นที่โครงการ และให้ข้อเสนอแนะแนวทางการดำเนินงาน พร้อมมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานให้แก่ราษฎร 2 ชุด สำหรับอ่างเก็บน้ำแม่แคมมีพื้นที่รับประโยชน์ 7,500 ไร่ ส่งผลดีต่อเกษตรกร 406 ครัวเรือน มีการส่งเสริมเกษตรแบบยั่งยืน เช่นโรงเรียนเกษตรกร การจัดการศัตรูพืช และการปลูกผักหลากหลายทั้งฤดูฝนและฤดูแล้ง เพิ่มคุณภาพชีวิตแก่ประชาชนในพื้นที่